สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันมิส พี เอ็ม เค กำเนิดสิงห์ สาระน่ารู้ episode นี้จะพูดถึง ความหวาน อะไรหวานหวาน ก็ น้ำตาลไงคะ น้ำตาลมีผลกระทบต่อสุขภาพหลายอย่าง หนึ่ง การบริโภคน้ำตาลมากเกินไป สามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานชนิดที่สอง สอง เพราะน้ำตาลมีแคลอรี่สูงและการบริโภคน้ำตาลมากเกินไป สามารถทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น สาม เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ การบริโภคน้ำตาลมากเกินไปเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด สี่ ทำให้ฟันผุ น้ำตาลเป็นอาหารของแบคทีเรียในปากทำให้ฟันผุและโรคฟัน ห้า ทำให้ผิวพรรณเสื่อม น้ำตาลสามารถทำให้ผิวพรรณเสื่อมและเพิ่มการเกิดริ้วรอยได้ก่อนวัย หก เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคมะเร็ง การบริโภคน้ำตาลมากเกินไปสามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งบางชนิด ดังนั้นจึงควรบริโภคน้ำตาลในปริมาณที่เหมาะสม และเลือกอาหารที่มีน้ำตาลน้อยหรือไม่มีน้ำตาล เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนค่ะ สมุนไพรเพื่อสุขภาพวันนี้ มิส พี เอ็ม เค ขอนำเสนอ หญ้าหวานค่ะ หญ้าหวานมีข้อดีหลายประการ ข้อที่หนึ่ง ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด สอง มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ สาม ช่วยลดความดันโลหิต สี่ มีสรรพคุณในการบำรุงตับ ห้า ช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น หก มีคุณสมบัติเป็นสารต้านการอักเสบ เจ็ด ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวานและโรคหัวใจ โดยรวมแล้วหญ้าหวานเป็นสมุนไพรที่มีคุณสมบัติหลากหลายและสามารถช่วยบำรุงสุขภาพได้อย่างดีค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัท พี เอ็ม เค กำเนิดสิงห์จำกัด ดิฉันมิส พี เอ็ม เค กำเนิดสิงห์ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ